โหดประมาณ90 ดอลลาร์ให้คะแนนนะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวมีเวลาอีกเจอกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับวันพุธเดี๋ยวไปว่ากันในส่วนของวิชาเคมีนะครับ
ว่าของสแกนนี่นะ สแกนนี่มันไปหมดเลยอ่ะ
มา เราจะบอก ในส่วนของวิชาเทคนิคปฏิบัติการนะครับเทคนิคปฏิบัติการก็ เป็นส่วนที่ส่วนเสริมนะครับส่วนช่วยในให้หนู ในส่วนของที่จะทำโครงงานนะครับ เกี่ยวกับเทคนิคนะครับโดยเฉพาะเทคนิคเนี้ยจะเอาไปใช้เยอะเพราะส่วนใหญ่หนูจะเกี่ยวกับการสกัดสารแล้วก็ทดสอบฤทธิ์หรือว่าแยกสารเสร็จแล้วก็ไปทำ วิเคราะห์อย่างอื่นเช่นเอาไปเป็น ต้านแบคทีเรียอะไรแบบนี้ครับ ก็อาจจะต้องผ่านการสกัดและการแยกมาก่อนแล้วค่อยไปทดสอบต่างๆโน่นนี่นั่นนะครับส่วนใหญ่โครงงานก็จะประมาณนี้นะเราอาจจะต้องใช้เทคนิคเหล่านี้นะครับ
มันจะ
<coughs> ซึ่ง
ตีไม่
สิ่งสำคัญก็คือ โครงงานของพวกหนูเนี่ยมักจะเกี่ยวกับพวก สมุนไพรอะไรเงี้ยพืชพื้นบ้านนะครับซึ่งเวลาเราเอามาเนี่ยก็เราจำเป็นจะต้องสกัดออกมาก่อนซึ่งเวลาเราสกัดเราก็จะมักจะสกัดด้วยตัวทำละลาย นะครับแล้วก็เอามาแยกดูซิว่ามันมีสารอะไรบ้าง นะครับเป็นตัวที่หนูสนใจไหมนะครับแล้วก็เอาไปวิเคราะห์ต่างๆเอาไปทดสอบฤทธิ์เอาไปทำยาเอาไปต้านเชื้อราต้านการอักเสบโน่นนี่นั่นก็ว่ากันไป
คุณยายมา
นะครับ ทีนี้
วิ่ง
ให้ความรู้นิดนึงนะครับเกี่ยวกับเทคนิคการสกัดด้วยตัวทำละลายนะครับเทคนิคการสกัดด้วยตัวทำละลายอันเนี้ยเราจะใช้เทคนิคเราจะใช้ความรู้เกี่ยวกับ
วิ่ง โอ้ ย
Light Dissolve Light ก็คืออะไรครับสารที่หนูสนใจเนี่ยนะครับสารที่หนูอยากได้เนี่ยหนูต้องรู้ก่อนว่ามันมีขั้วไหมเพราะถ้าสารที่มันมีขั้วมันก็จะละลายในตัวทำละลายที่มีขั้วถ้าสารที่เราอยากได้เป็นสารที่ไม่มีขั้วเราก็อาจจะต้องใช้ตัวทำละลายที่ไม่มีขั้วเพราะมันจะละลายด้วยกันเองนะครับนั่นคือเป็นนิยามหรือว่าเป็นไอเดีย ของ
โอ้ย
การ
ตีทำไม
ใช้เทคนิคการสกัดด้วยตัวทำละลาย
คุณยาย เป็นบอส
นะครับ
คุณยาย
ในตารางนี้นะครับในตารางนี้เนี่ยครูเอาไว้ให้นะครับตารางนี้เป็น
ทำไมตีไม่เป็นไรเลย
เกี่ยวกับ สมบัติของโซเวนต์ต่างๆ
แต่คุณยาย มันยายติดบั๊ก
โทษที
ติด
นะครับเป็น
อุ้ย
โซเวนต์ต่างๆนะครับโซเวนต์ต่างๆที่มักจะเอาไปใช้
คุณยายโดนเยอะมาก
นะครับซึ่งอันนี้ก็หามาจาก ในฐานข้อมูลนะครับ โซเวนต์ต้องมีหลากหลายมากมายนะครับไล่จากแต่ตัวที่ มีขั้วน้อยๆหรือแทบจะไม่มีขั้วเลยนะครับจนมาถึงขั้วเยอะๆ
ที่เดินตามแบบนี้ ปิ้ว
ก็คือน้ำ
คุณยายก็ไปกิน
นะครับ ขั้วอันเนี้ยหนึ่งนะครับน้ำขั้วน้อยๆนะครับเฮกเซน
นี่นะ
นะครับแล้วขั้วเยอะๆเป็นน้ำก็ไล่มานะครับแต่ว่าถามว่าหนูต้องจำไหมก็อาจจะไม่ต้องจำแต่ว่าถ้าหนูมาดูในควิซครูเนี่ยก็อาจจะต้องเอามาตารางนี้มาเปิดดูหน่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นการเลือกใช้ตัวทำละลายนะครับนี่ถ้าสมมติว่าตัวที่ไม่มีขั้วนี่ครูดอกจันเอาไว้นี่เป็นตัวที่เราใช้มักจะใช้บ่อยๆนะครับเช่นอะไรครับเฮกเซนเห็นไหมครับไม่มีขั้วถ้ามีขั้วเพิ่มขึ้นมาหน่อยก็เป็นอะไรนะครับเป็นเอทิลอะซิเตต
เดี๋ยวก่อน อะไร มาต้องด้วย เฮ้ย
นะครับเอทิลอะซิเตต
เฮ้ยเฮ้ย
อะซิโตนนะครับอะซิโตน หรือว่าเป็นอะไรครับ เอทานอลเนี่ยครับก็ขั้วก็จะเพิ่มขึ้นนะครับประมาณนี้ครับ
ปิดมา
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเด็กๆจะเลือกใช้ตัวทำละลายเนี่ยก็อาจจะ
ตาทำไมไม่มีบ้านนะบ้านเลย
ดูตารางนี้ประกอบ นะครับ ต่อไปเวลาเราใช้เทคนิคการสกัดด้วยตัวทำละลายอะครับ อุปกรณ์ที่หนูต้องใช้อุปกรณ์ตรงนี้เราเรียกมันว่ากรวยแยกนะครับอันนี้กรวยแยก ซึ่ง
โอ้ย
ปีที่แล้วเนี่ยฮะครูก็จะให้พี่เขาทำเหมือนกันถ้าพวกหนูตอน ได้มาเรียนก็จะต้องมาใช้ตัวเนี้ย
เรียกไง
มาฝึกการแยกสารโดยใช้กรวยแยกนะครับ
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
นะครับ
เดี๋ยวกระโดดจัง
จุๆนะครับ
กระโดดข้ามตู้
ซึ่งเวลาเราใช้ กรวยแยกเนี่ยครับเราก็จะใส่สารเนี่ยไปรวมๆกัน
ยอด
นะครับ ตัวข้างบนเนี่ยก็จะมักจะเป็นตัวที่ ใช้บรรจุตัวทำละลายนะครับที่เราใช้แยกซึ่ง ปีที่แล้วเนี่ยกูใช้เฮกเซนนะครับเฮกเซนมันก็จะแยกตัวที่ไม่มีขั้วนะครับออกไปอยู่ชั้นบนนะครับส่วนชั้นล่างๆเนี่ยก็จะเป็นชั้นน้ำ
โอ้ย
นะครับซึ่งพวกเนี้ย จะมีขั้วนะครับเพราะน้ำมันจะมีขั้วเยอะก็น้ำมันก็จะหนักถูกไหมครับพวกเฮกเซนเนี่ยมันจะคล้ายกับพวกน้ำมันนะครับมันก็อยู่ข้างบน
ผมอยากกลับ
นะ ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็น stopcock ก็คือเป็นตัวที่
นี่
เปิดก๊อกออกมาได้นะครับเอาไว้ไขของเหลว
ใจ
นะครับแล้วก็เราก็จะม
โอ้พระเจ้าข้างหลังกู
ี ตรงเนี้ยจะเป็นขวดรูปชมพู่ ครับเอาไว้เก็บของเหลว นู่นนี่นั่น
กระโดดตี
นะครับซึ่งเวลาเราสกัดจริงๆเนี่ย เวลาหนูจะทำเนี่ยหนูควรจะต้องสกัดซ้ำหลายๆรอบนะครับใช้ปริมาณน้อยๆแต่หลายๆรอบนะครับเพราะว่าเราจะอยากจะได้ให้สารมันออกมาเยอะที่สุด นะครับ นะ เดี๋ยวเทคนิคเนี่ยเดี๋ยวจะมาฝึกกันอีกทีนะครับ
ก่อน
เอาทฤษฎีก่อน นะครับพอหนู
อันนี้
ได้ของเหลวมาแล้วเนี่ยครับได้ของเหลวหนูสกัดออกมาแล้วเพราะมันจะมีอยู่ในของเหลวสารหนูจะรวมกับตัวทำละลายใช่ไหมครับ ทีนี้เวลาเราจะเอาไปใช้จริงๆเนี่ยเอาไปใช้ทำโครงงานต่อเนี่ยเราก็คงไม่ได้เอามารวมกันกับตัวทำละลายด้วยถูกไหมครับเราก็ต้องการแค่สารที่เราต้องการแค่นั้นที่จะเอาไปทำต่อครับเราจะต้องเอาตัวทำละลายออกเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องระเหยเอาตัวทำละลายออกทีนี้วิธีการระเหยนะครับด้วยธรรมชาติของสารที่หนูทำโครงงานเนี่ยมักจะเป็นสารที่อยู่ในธรรมชาตินะครับซึ่งพวกนี้มันจะเป็นไงครับสลายตัวได้ง่ายถ้าอุณหภูมิมันสูงๆเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะเอาไปต้ม นะครับหรือว่าระเหยแห้งแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะถ้าเราระเหยแห้งสารของเราก็จะ เขาเรียกว่าสลายตัวไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าเครื่องระเหยแบบลดความดันนะครับหรือว่า rotary evaporator นะครับไอ้เครื่องนี้มันก็จะระเหยเอาตัวทำละลายออกไปนะครับโดยที่อุณหภูมิเนี่ยไม่สูงมากนักนะครับอาจจะเป็นแค่อุณหภูมิห้องนะครับหรือว่าสูงกว่าเล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับโดยทั่วไปก็มักจะไม่ถึง40 หรือ 50 องศาแค่นี้ครับมันก็จะระเหยเอาตัวทำละลายที่เราอยากเอาออกได้ นะครับ
นึกว่าไง
นะตรงนี้เราจะใส่สารนะครับใส่สารสกัดเข้าไปนะครับที่มีตัวทำละลายผสมอยู่แล้วพอมัน เครื่องมันทำงานเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเอาตัวทำลายออกมานะแล้วเราก็จะได้เป็นไงครับตัวสารสกัดที่มันไม่มีตัวทำลายแห้งๆ
ต้องไม่มี ผมต้นไม้
นะครับแล้วเราก็ไปทำทดสอบต่อนะครับเครื่องนี้เรียกว่า rotary evaporator นะครับเอาตัวทำลายออกนั่นเองแล้วเราก็ไปทำโครงงานต่อ
ได้
นะโดยเครื่องนี้รู้สึกว่าโครงการเราซื้อแล้วนะครับน่าจะ หนูน่าจะได้ใช้ครับน่าจะทันนะครูว่า นะครับ ปกติที่พี่ๆเขาทำเนี่ยคือเอาไป เราไปยืมเขาใช้ที่มทรนะครับแต่ว่าเร็วๆนี้น่าจะมีอยู่ที่โรงเรียนเรานะครับจะได้ไม่ต้องไปขอ เวลาเรียนไปทำที่มทร นะครับพอเรา ได้สารสกัดมาแล้วเนี่ยนะครับสารสกัดที่เราได้เนี่ยมักจะเป็นสารสกัดหยาบ นะครับก็คือแยกออกมาว่าไม่มีขั้วทิ้งไปนะครับเอาตัวที่มีขั้วหรือแยกเอาตัวที่
เอาไว้มาด้วย
ไม่มีขั้ว
นี่จ้าไม่
เอาตัวที่มีขั้วทิ้งไปแยกออกจากกันระหว่างที่มีขั้วกับไม่มีขั้วนะครับหรือ ขึ้นอยู่กับว่าหนูอยากได้ตัวไหน
ได้เป็นได้
นะครับสารของหนูตัวไหนแต่มันก็ยังรวมๆอยู่นะครับหลายๆตัวรวมอยู่เพราะนั้น step ต่อไปนะครับเรามักจะใช้เทคนิคที่เรียกว่าโครมาโตกราฟีนะครับเพื่อเป็นการแยกตัวที่เราต้องการออกเนี่ย ให้เฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้นนะครับโดยหลักการของโครมาโตกราฟีนี้ก็คือเป็นไงครับเราจะแยกสารโดยอาศัยหลักการที่ว่าสารเนี่ยนะครับ ตัวที่ละลายได้ดี นะครับละลายได้ดีและดูดซับได้น้อยเนี่ย จะเคลื่อนที่ไปได้สูงหรือไปได้ไกลนะครับละลายได้ดีดูดซับได้น้อย นะฮะจะเคลื่อนที่ไปได้ดีหรือไปได้ไกล นะครับ ถ้าตอนม.ต้นถ้าหนูได้ทำโครมาโตกราฟีเป็นแบบกระดาษเนี่ยนะครับหนูน่าจะจำได้ว่าถ้าสมมติเรา spot จุดไปเนี้ยแล้วก็ตั้งไว้นะครับข้างล่างนี้จะเป็นน้ำนะครับเป็นน้ำเนี่ยนะมันจะเป็นน้ำแล้วก็จุ่มไว้เล็กน้อยหรือว่าเป็นตัวทำละลายนะครับเราเรียกว่า mobile phase
มา ผมขอโทษ ผม วิดีโอ ผมขอโทษคุณยาย
นะครับส่วนไอตัวดูดซับเนี่ยนะตัวดูดซับที่ตัวมัน แซบไว้เนี่ยเราเรียกมันว่า stationary phase
โอ้ยอย่าเพิ่งตี
หรือว่าตัวดูดซับนะครับแต่ตัวทำละลายเรียกว่า mobile phase ทำหน้าที่ชะสารขึ้นไป
ไป
นะครับ
ติดติด
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ตัวไหนนะครับเป็นตัวที่เป็นตัวดูดซับตัวดูดซับที่เราเรียกว่า stationary phase เนี่ยนะ
การ
มันทำหน้าที่ ดูดซับสารเอาไว้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งทำหน้าที่เป็น mobile phase หรือว่าตัวทำละลายเป็นหน้าที่ตัวที่ชะขึ้นไปนะครับโดยอาศัยหลักการที่ว่าตัวที่ดูดซับได้น้อยแล้วละลายใน
ได้ ยายชอบเล่นบอล
mobile phase หรือตัวทำละลายได้ดีเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปได้ดีไปได้ไกลนะครับ
วิ่ง
อย่างตัวนี้เราจะเริ่มต้นเนี่ยเรา spot ไว้3จุดครับแล้วปล่อยไปสักพักหนึ่งนะ mobile phase หรือตัวทำละลายเนี่ยจะพาสารขึ้นไปนะครับ นะถ้ามันละลายได้ดีมันก็จะแยกจากกันได้ดี นะครับ ประมาณนั้น ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันแยกออกมาเป็น3กลุ่มเห็นไหมครับ3กลุ่มแสดงว่าสารของเราเนี่ยก็
ขึ้นบน
อาจจะมีอย่างน้อย3ชนิด นะครับ นะอย่างน้อย3ชนิดไม่ได้หมายความว่าถ้าเราแยกสารได้3ชนิด นะเราเห็นสารแค่ออกมา3กลุ่มเนี่ย ในสารตัวอย่างเราจะมีแค่3ชนิดนะครับมันอาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้ นะแต่ว่าสารที่แยกออกเนี่ยมันเป็นสารที่มีสีเราก็เลยเห็นได้แค่3ชนิด นะครับ อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้สรุปได้ว่ามีอย่างน้อย3ชนิดอาจจะมีมากกว่านี้มันเพราะว่าบางตัวมันอาจจะเป็นสารที่ไม่มีสีเรามองไม่เห็น นะครับเราจะเห็นเฉพาะสารที่มีสีเท่านั้น นะ ส่วนถ้าสารที่เราแยกแล้วเนี่ยมันเคลื่อนที่แล้วใกล้เคียงกันมากเนี่ยนะครับเราอาจจะแก้ไขได้โดยการที่เราอาจจะเป็นไงครับ เปลี่ยน mobile phase นะครับหรือว่าตัวทำละลายเป็นตัวใหม่นะครับอาจจะลดขั้วมันลงหรือเพิ่มขั้วมัน ขึ้นมาก็แล้วแต่นะครับต้องวิเคราะห์เอาเองนะครับหรือว่าเราอาจจะเป็นไงครับเพิ่มความยาวของ stationary phase หรือตัวดูดซับก็ได้นะครับเพิ่มให้มันยาวขึ้นหน่อยมันจะได้แยกออกจากกันได้ง่ายขึ้นนะครับได้ชัดเจนยิ่งขึ้น นะครับ ซึ่งเวลา เราระบุว่าสารตัวนี้นะครับมันแยกได้ดีไม่ดียังไงเนี่ยเราจะมักระบุด้วยค่าที่เรียกว่าค่า RF นะครับค่า RF นะครับเวลาเราหาเราก็อาจจะต้อง หาโดยเอาอะไรครับเอาระยะทางนะครับระยะทาง เอาระยะทาง ของ solvent นะครับระยะทางของ solvent เคลื่อนที่นะครับในกรณีนี้ก็คืออะไรครับก็คือ x ใช่ไหมครับ เป็นตัวหาร นะครับแล้วก็ ครับระยะทางของสาร นะครับของสาร หารด้วยระยะทางของ solvent นะครับก็ได้เป็นค่า RF นะเราอยากได้ค่า F ของสารตัวไหนเราก็ระยะทางของสารตัวนั้นนะครับเคลื่อนที่หารด้วยระยะทางของ solvent นะครับซึ่ง solvent ก็คือจะเป็น อะไรครับอันนี้เป็น x ถูกไหมครับเพราะว่า solvent ของเราเนี่ยก็คือก้อนนี้ทั้งหมดนะครับ ส่วนระยะทางของสารก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะหาของตัวไหน นะครับมันก็จะหา RF ได้เพราะฉะนั้นถ้าเรา RF มีค่ามากก็แสดงว่าสารนั้นมันเคลื่อนที่ได้ดี นะครับเท่าเกือบเท่า solvent เลยนะครับเพราะฉะนั้น RF จะมีค่ามากสุดเนี่ยเป็น 1 ก็คือเท่า solvent นั่นเอง นะครับ RF จะมีสูงสุดได้เท่ากับ 1 เพราะว่าถ้าเท่ากับ 1 ก็แสดงว่าระยะทางของสารเนี่ยเท่ากับระยะทางของ solvent ก็คือ เท่ากันเลยนะครับก็คือสูงสุดแล้วนะครับ นะ ทีนี้ค่า F ก็สามารถจะนำไปวิเคราะห์สารได้นะครับว่าเนี่ยสารตัวนั้นเนี่ยนะครับสารตัวนั้นเนี่ย เป็นสารตัวไหนนะครับเราสามารถไปวิเคราะห์ได้ว่าสารที่เราแยกได้เนี่ยเป็นสารชนิดใดโดยการเทียบกับค่าในตาราง นะครับ เราอาจจะเอาไปเทียบกับค่าในตารางที่เขาเคยทำไว้แล้ว ว่า สารตัวนี้เนี่ยเป็นตัวนี้แน่นอนนะครับเพราะมีค่า RF เป็นไงครับเท่ากันแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็เป็นไงครับ ก็ไม่แน่นอนเสมอไปนะครับเพราะว่าการทดลองก็มีบางครั้งก็มีอาจ error ได้นะครับแล้วก็เป็นการคำนวณเฉยๆเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะบอกได้คร่าวๆว่าสารตัวนี้อาจจะเป็นตัวนี้นะเพราะว่ามี RF เท่ากันแค่นั้นเองแต่ไม่สามารถจะจำเพาะเจาะจงลงไปเลยว่าต้องเป็นตัวนี้แน่นอนนะครับอาจจะต้องใช้เทคนิคอื่นเพิ่มเติม นะครับ เพราะฉะนั้นค่า RF ก็สามารถจะทำคุณภาพวิเคราะห์ได้ก็คือบอกได้ว่าเป็นสารตัวไหนแต่ยังไงก็ตามครับก็คงไม่ 100% นะครับก็อาจจะต้องมีใช้เทคนิคอื่นเพิ่มเติม ด้วย นะครับทีนี้โครมาโตกราฟีก็จะมีอยู่หลายประเภทนะครับที่เราควรจะทำความรู้จักกันไว้นะเผื่อว่าเราอาจจะได้ใช้ในอนาคตซึ่งตัวแรกที่เด็กๆได้ใช้อยู่แน่นอนก็คือว่าเป็น paper chromatography ก็คือเป็นตัวกระดาษตัวดูดซับเป็นกระดาษนะครับแล้วก็ตัวทำลายก็ขึ้นอยู่กับว่าหนูจะใช้ตัวไหนเป็น mobile phase หรือตัวทำละลายนั่นเองอาจจะใช้น้ำใช้เอทานอลก็แล้วแต่ นะอันนี้หนูมักจะ เคยทำบ้างแล้วนะครับแต่ว่าในระดับที่สูงขึ้นไปนี่ตอนม.ต้นเราน่าได้ทำนะครับแต่ว่าในเทคนิคปฏิบัติการของครูเนี่ยครูจะใช้ตัวนี้นะครับก็คือเป็นTLC หรือว่า Thin Layer Chromatography นะครับก็คล้ายๆกับ paper แค่ว่าตัวดูดซับมันจะเป็นแผ่น TLC นะครับ ตัวที่เคลือบมันจะไม่ใช่กระดาษนะครับเป็นพวกซิลิก้า นะครับหรือว่าลูมิน่านะครับเป็นตัวเคลือบเป็นตัวดูดซับนะครับแผ่นก็จะเป็นแผ่นเล็กๆเอามาตัดเอาไว้นะครับแต่ว่าหลักการก็คล้ายๆกับ paper chromatography แต่แตกต่างกับตัวดูดซับแค่นั้นเองครับตัวนี้จะเป็นอลูมิน่าหรือซิลิก้าแค่นั้นนะครับใน ฝึกปฏิบัติของเทคนิคปฏิบัติการครูใช้ตัวนี้ซื้ออยู่แล้วมีแล้วที่โรงเรียนนะครับเดี๋ยวได้ฝึกปฏิบัติการ นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับไอ้นี้สั่งมาให้แล้วนะครับเผื่อว่าเอาไปใช้ทำโครงงานก็คือมันจะใหญ่ขึ้นนะครับสเกลจะใหญ่ขึ้นก็คือทำเป็นคอลัมน์นะครับสามารถจะแยกเก็บได้นะครับถ้าสมมุติว่าหนูไปทำ paper หรือว่า thin layer chromatography หรือแผ่น TLC นะครับใช้3ปริมาณน้อยๆแล้วแยกออกเป็น3กลุ่มแล้วก็ระบุได้แล้วว่าต้องใช้ตัวทำละลายหรือ mobile phase ตัวนี้เท่านั้นนะจะแยกสารออกมาได้เนี่ยก็เอาความรู้ตรงนั้นแหละมา แยกโดยใช้คอลัมน์มันก็จะแยกได้เยอะขึ้นนะครับอย่างตรงนี้เราสามารถได้เห็นว่ามันจะแยกออกสารออกเป็น3กลุ่ม หนูก็ไปเก็บนะครับเก็บในหลอดทดลองแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับนะแล้วก็ไปวิเคราะห์ต่ออาจจะผ่านการระเหยแห้งก่อนแล้วก็ไปวิเคราะห์ต่อ นะครับ พอได้วิเคราะห์เสร็จแล้วก็อาจจะไปทดสอบฤทธิ์ว่ามันเป็นการต้านแบคทีเรียไหมหรือว่าต้านการอักเสบไหมหรือว่ามีฤทธิ์ ต้าน เป็นสาร เขาเรียกว่าอะไร antioxidant หรือเปล่าอย่างเงี้ยครับมันก็สามารถจะทำได้หลากหลายในส่วนของโครงงานของหนูนะครับอันนี้ก็เตรียมความพร้อมมาให้หมดแล้ว นะ ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์โควิดมันคลี่คลายแล้วหรือยังแค่นั้นเองนะครับ ข้อดีของโครมาโตกราฟีนะครับ หนูสามารถแยกสารในปริมาณน้อยๆได้เพราะว่าเวลาเอาไป spot จริงๆเนี่ยเราใช้ปริมาณแค่นิดเดียวนะครับนิดเดียวแค่นั้นเองนะ เราสามารถแยกได้ทั้งสารที่มีสีและไม่มีสีนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นสารที่ไม่มีสีเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องใช้เทคนิคอื่นควบคู่ไปด้วย นะครับ นะแต่ว่าสารที่มีสีนี่ก็จะแยกได้ชัดเจนเลยเหมือนที่ครูบอกนะครับถ้าสมมติเราแยกสารได้3ชนิดเนี่ย นะเราอาจจะฟันธงไม่ได้ 100% ว่าในสารตัวอย่างของเรานี่มีองค์ประกอบแค่3ชนิดเท่านั้นนะครับอาจจะมีมากกว่านี้นะครับแต่ว่าตัวที่มีสีเนี่ยนะมองเห็นแค่3ชนิดส่วนตัวที่ไม่มีสีเนี่ยเราไม่รู้นะครับอาจจะต้องใช้เทคนิคอื่นเพิ่มเติมเช่นใช้ไอของไอโอดีนอะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับ ข้อที่3เราสามารถใช้ปริมาณวิเคราะห์ได้นะครับ นะบอกได้ว่าสารเนี้ยมีปริมาณเท่าใด นะบอกได้ว่าสารมีปริมาณเท่าไหร่ก็คือเป็นไงครับที่เราทำคอลัมน์เมื่อกี้ครับที่แยกออกมาเป็นกลุ่มๆนะครับแต่ละกลุ่มเนี่ยเราสามารถจะเก็บออกมาแล้วก็ไประเหยแห้งแล้วก็วิเคราะห์ได้ว่ามีน้ำหนักเท่าไหร่เทียบมาเป็นร้อยละเท่าไหร่ในสารตัวอย่างทั้งหมดแบบนั้นเขาเรียกว่าปริมาณวิเคราะห์ นะครับหรือว่าเราอาจจะทำเป็นคุณภาพวิเคราะห์ก็ได้นะครับบอกได้ว่าเป็นสารชนิดไหนนะครับก็เป็นไงครับก็เอาไปเทียบกับค่า RF ที่เคยมีรายงานไว้แล้วว่าใช้ mobile phase ตัวนี้ได้ RF เท่านี้น่าจะเป็นสารตัวนี้ของเราก็เหมือนกันถ้าเราลองทำปุ๊บเราใช้ RF เท่ากับเขาเราใช้ ตัวทำลายหรือ mobile phase ตัวเดียวกับเขาแล้วเราได้ที่แยกออกมาได้ RF ใกล้เคียงกับเขาเราก็อาจจะสรุปได้ว่าตัวเนี้ยเป็น ตัวที่เขารายงานไว้แน่นอนนะครับประมาณนี้ครับเราก็สามารถที่จะสรุปได้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับแบบเนี้ยว่าเป็นสารชนิดไหนแบบเนี้ยเราเรียกว่าเป็นการทำ คุณภาพวิเคราะห์ นะครับก็ประมาณนี้ครับไอเทคนิค โครมาโตกราฟีนะครับการแยกสารนะครับการสกัดด้วยตัวทำละลาย นะแล้วก็การทำโครมาโตกราฟีก็น่าจะเป็น ไอเดียที่สำคัญนะครับในการเอาไปประกอบทำโครงงานนะครับในส่วนของเทคนิคเคมีก็จะจบไปประมาณแค่นี้ ขอ stop ก่อนนะครับ